ชัวร์
นี่ก็ได้หมูกรอบไปไปเฮ็ดหมูกรอบใบมือไป ใกล้บ่นี่
ได้เลยเจอเลย
ใกล้บ่นี่
เอ้ย
ขอสูตรขอสูตรนั่นไหมอ๋อ
อ๋อ
สุดสามแสนวะ
มันน่ะขายแคบหมูเยอะ
ว่าเอ๋วะ ชุดเมื่อก่อนสุดสามแสนวะ
ถาม
ตาตา
ขายแคบหมูพอดีน้องกินเข้าไปกินหมด
เคมูก่อนบ่
สิบโมง
ตายตีนุกเบิดเลยสิหาเมียมหุ่น
ได้จ้ะ
ที่กูถือต้องสิบพันได้เอ้ยสามสิบมักลาเนาะ
เคียหมูน้ำไผ่
เคมูน้ำไผ่วะ
แคบหมูน้ำไผ่เด้
ได้บอกกรอบเลย
บ่นะมีแต่ขนม
มันจะขนมแกหมู
ได้สามสิบเด็ก
ดูว่าเก็บหมูนั่นไปฝาก
ไหนแคบหมู
เคมูน่ะบักฮาเขาปานนี้
อ๋อมื้อนั้นมีแต่ผู้เจ้าติบ่มีข่อยติ
เอา
บ่มีไปใส่
บักเวทเว้าเว้าว่าสิบโมง
ถ่ายเป็นหลักฐานได้หาว่าได้เอาเครื่องแล้วฮะ
เว้ยน้ำมันก่อนพันว่าน้องจะ
ไปลินตีนุกเซอ
บ่จะมีเคียหมูอีกบ่
ที่นุกเสียงวะ
บ่คือว่าเขาเอาแต่ขนมบ่จะมีเคียหมูอีกว่ะ
มันมันมันมีเข็มหมูมีแต่ขนม
เนี่ยมื้อนั้นมีแต่เคียบเออมีแต่ขนมบ่มีเคียหมูบ่มีข่อยนะมื้อมีเคียหมูนะ
บริกินเขา
ยังกูนี่แหละ
หน่อย หน่อยจม
อ้าวลงใส่น้ำหนา
เอียงวะ
ได้ดิ
กูไปเซฟว่ะ
แคบหมูเหี่ย
เออไปหาไปหามึงอะไรมึงอะไรเอิญกูอะ
แสดงแสดงว่าพวกแก้วไป
สปาฮะ
มื้อนั้นพวกแก้วไป
ขางานสปากูฝ่าวได้เชียวเขา
มื้อนั้นเขาว่าสิบโมงเลยคือสิบโมง
เออมันนางเขานึงบอกว่า
อืม
ไม่รอไอ้ห่า
พอดีหอดเท่าไหร่สิบโมง
เพราะว่าอาจจะมึงบ่มาบ่นะ วันนี้นั่นกินเด้ไปเขาตัวบันไดเด้แม่ ไอ้ฮันจะดีสิพักคนน่ะแต่เส้นสิพักแห้งสิบ่ได้มาก็ได้
อืม
คือว่าโอ้หันกินเบื่อ
ประจำอยู่ห้องก็มันละ
บ่ได้ป้านี่นะ
จินบ่ผักเนี้ยเนี่ย
มันกี่ตัวจะมากินของ
อืมมันกี่ตัว
อืม
หันหันกินอยู่กลุ่มบักหันมึงสิบ่ว่า
ไป
มันบ่เมื่อยเลยแล้วเขาโทรหาบ่
บุงไปไหน
กินเถาก็จะ
อืมตัวเนี่ยมันเอือกันแล้วบ่ปาก
ตัวเมียไปกินเถามือละ
มันกินของมันกับสาร
โอ้มือว่านนี่บ่
อืม
ว่านนี่บ่ บ่บ่
มันมันว่า บอกว่าเมียเพิ่นว่า เพราะว่าอ้าวจะมื้อนี้ก็ไปเฮือนเมียเนี่ย
อืม
ไปเห็นเฮือนนะเออว่ากูสิอยู่สามคนนี่บ่คันผัวคันพ่อมันบ่มาเมียนมันน่ะเออนี่โอ้เป็นตาย้านน่ะเฮือนบ่ได้ดีน่ะ
หกไม่หรออย่าไปเห็นทำนี้หกไปเลย
บ่แม่นโฮกแบบว่า มันบ่ปลอดภัยนะมันบ่ปลอดภัยมันเป็นแต่แบบว่าโจรจะงัดมันก็งัดได้นะ
บ่ว่าดอกมันบ่ปลอดภัย
บ่บ่ว่าดอก มัน
ใส่ใส่ใส่แว่นใส่ใส่
เด็กน้อย อืมเขาเรียนอยู่ใส่ใส่คอใส่ใส่คอเจ็บชิบ
จะพี่
ดี
เพิ่นได้หาอยู่กับหนูซ้ำสองคน
อืม
มีแต่ผู้หญิงเขาจอบเลย
มันกำลังคลายขับตรงนี้
มันอันตรายอ่ะ
บึ้งกระโปงกระโปง เฮ้ย
โอ้ตายมัน
ก็ได้ว่ามีผู้ชายตัวน้อยตัวใหญ่ก็ยังว่าเออมีผัวอยู่นำ
นี่เอาสายมันดิบ่
น้องชายเหมือนอะไรเด็
ไม่บ่ เนี่ยจะพิมพ์สิมักบ่เด้ ฮะ
เกี่ยวไปใส่สิพิมพ์จะบัง
บักบึ้งบอกเองไง
ที่หอนเข้าวะ
เห็นบอกบึ้งมันบอกให้ฟังเขาเลยบอกให้ฟัง
ก็กินฮอดแล้วนะเว้าเลยอยู่
จังหมดล่ะ โอ้หนึ่งโมงสองโมงอย่างแม่นละ ขอโมงกินหอดแล้ว
อืมหอดสองโมงอย่างเลยที่หอดนะ แหมขึ้น
วงพี่ปอ
คนเฮา
เออจะไปทำบึ้งกับไอ้ต้นเนี่ยเนาะอยู่หน่อย มันก็บ่ได้ใกล้ขนาดนั้นก็บ่เที่ยว
เมื่อย เมื่อยไม่ได้แบบเมื่อยไม่ได้
บ่บางทีมันเฮ็ดเองเมื่อยนะ
โอ้ย เรียกอีนั่นน่ะ
พี่พี่พี่กระบอกพี่
เวียกเมื่อยัง
นั่งอยู่ปอมเบิดมือ
เฮ็ดเวียกค่อยนี่ดิ
คนนอน
เจะจะปาจะไม่เห็นว่าผู้หญิงเห็นเรื่องทำไมจะรู้สึก
พวกนี้
มันอยู่ซื่อๆจ้ะเวียกมันมันมา
เพลงเนาะ
ถ้ามันเป็นการเสียนั่นเออมันสิเมื่อย
หนึ่งสองสาม
อยู่ซื่อๆเมื่อยมันก็หลาย
นี่แต่กูบอก
มันไปนอนนะ
มึงเข้าเสียงมึงนี่ตี้แถว
ต่อทางกันเลยที่
เขาขายนี่ตี้สามสี่โมงให้แต่นอนมึงเมื่อยไปใส่
กูปกติ เอาความหมายว่าหมูกูเห็นเวียงยัง
อันแต่มันก็ไปนอนอยู่อันนั้นตอนมันไปจำอยู่หลุมบนจำไม่เอื่อย
มันโซกระเถา
มันนอนอยู่อู่เฉยอืม
เพื่อนหัว
อยู่ไปของหนาเนี่ยมันตลอด
ยังไง
เนี่ย
นี่เพื่อนมันหันทุกเพื่อ
เนี่ยก็คือลูกนอนเฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียกก็คือ เนี่ยเฮ็ดเวียกสองบริษัท กลางเว้นน่ะมันเอาลูกกลางคืนมันเอาลูกนอนเฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียกห้าวิธีเลี้ยงลูกเฮ็ดจะได้ลูกสิใหญ่
ว่ากับเด็กหน่อย
แปลงหลังอยู่ข้างมือเห็นชินเห็นชิน
ถ้ามือแป้งหลัง ว่าด่าหมู่เฮาเนาะ
เขาก็บอกไปอย่างว่านี่
มันว่าว่าเว้ยจะได้อนาคตไปสิถึงตัวเอง ว่าตัว
บ่มัน
ตอนนี้ลูก
มันตัวมันก็บ่ได้ว่าตัวเป็นแนวสิ่งที่บ่ดี
บ่แม่นต้นเนี่ยแต่ว่า
แต่ว่าเพิ่นสบายเพิ่นได้พักเนี่ยมันบ่ได้พัก
เนี่ยมันบ่ได้พักนะควรมึงเอาช่วยกันนะนะ
เออ
เมื่อยก็เมื่อยเมื่อยก็เมื่อยน้ำกันเมียก็เมื่อย
แก้แค่นี้เลยเนาะเฮา
เจ้าก็ได้
ได้
เจ้าก็ได้สิว่าไปตามมันหมดเถอะพอ
ว่ามีข้ออ้างในพักเอาเอาเวียงมาอ้างเลยในพักได้แต่เมียมันอ้างบ่ได้
มันก็มาเอาคู่มือบ่จะ บ้ามือมันไป
เมียบ่ได้บ้ามือที่สันเอา แหะเกิดก็เจ็บสิตายแล้วเพราะแหะ มือหนึงก็บ่ได้พักเอา
อ่า
เตียงเบิ่งไผเตียงน่ะ
เมื่อยตรงที่อยู่ในท้อง
ทีนี้มันเตะต้นเราเลือกกินเลยได้
แม่นมันบ่แม่นว่าเอาแต่ลูก
ได้นะโอ้
จ้ะ
จอย
ถูกเราจอย
กินกับเปียก อยู่บ้านโพไซ หอยอยู่หั่นแหละหอยว่าเก่าเด้อ เด็กกูอุ้ยมาแล้วเด็กกินเด้อ เห็นบ่ ป้ายวังเก่า
ขึ้นมาแล้วบ่
บ่ต้องอัดประตูเด้อคนยังกินก๋วยเตี๋ยวอยู่บ้านผู้ชายบ่ต้องล็อกนะ
เป็นน้องที่นอนอยู่อีกคนดังบอก
เราเก่งแห้งยอมรับ
แม่นเอื้อยเห็นเอื้อยนี่ต้น
เลี้ยง
ช่วงนี้ง่ายเพิ่นช่วงนี้ง่ายแบบว่า
เ
เอื้อยมักจะถามเรื่องเวียกนำเพิ่นแล้วเพิ่นก็ เพิ่นก็มักโซ่นะ แต่น่ะบ่เคยค่ะบ่เคยจะโซ่เรื่องผัวนะ
เรียกมึงบักแซด
เพิ่นมาถามเพิ่นว่านี่เออมื้อนี้เอื้อยไปเอื้อยเห็นเฮือนเอื้อยว่าพ่อเพิ่นบ่ได้มา เฮาบ่บ่ได้มาเดือนนี้ไงแต่ต้นก็สิออกหาจะดีก็สิออกง่ายสิบ่ได้มาเลย อ้าวเขาว่าแต่เบิ่งก็บ่เที่ยวมาที่มานอนเขาว่าเออก็ว่านั่นนี่เฮือน นั่นเอื้อยเบิ่งเฮือนนะ
ชื่อแม่มึงเอา
เขาทั้งเทิงมันลงมาลุมมันสบาย
อย่าแม่อยู่สองสามคน
เหืออยู่ไกลนะอยู่ออกจาก
อย่างแห้งแห้งเลี้ยงเลี้ยงร้านจริงตายแล้ว
เพื่อ ก็ไปยังไงสิบ่ได้มา
ค่อยเด้เห็นทางอะไร
บ่ได้มา
ไกลๆไปนะ
ต้นนี่อ่ะดอกมันยังดอกอีต้นมันมามาบ่ได้ช่วยกันมามาเป็นเพื่อนเลยสิจ้ะมาบ่ช่วยกันเลยมาเป็นเพื่อนมันก็อุ่นใจกันน่ะ
แต่กูบ่ได้เข้าข้างผู้หญิงนะ กูว่าตาเบียกูคือพวกมึงนี่กูนอนปีนเฮ็ดกะไหล
ปีนเฮ็ด
กูปีนเฮ็ดกันยัง
กูแต่ละมือกับปีนเฮ็ดนี่แหละ
งะงะคานอนเฮ็ดเบียยังล่ะ กูบ่ได้ย้านอีเซฟอะ
แต่ประมาณจริงเรื่องแค่กูบ่ค่อยเห็น
เนี่ยก็เชื่อพวกตัว
เก่งแบบไหนนี่
ฟังไม่ออก
อ้าวนี่มันตอน
เพราะว่า
แบบผ้าหูทุกอย่างนะมันฟังมันแบบว่าเนี่ยหาไปแต่ต้นมันเขาไปเติม
หักเข้าเบิดบ่ได้นี่เอ๊ะใจได้เฮาก็คิดส่วนบัวเฮาเฮาหักบัว
อืมแม่น
ผู้หญิงส่วนในหักบัวสิยอมบัวใดส่วนอย่างแต่บัวเมื่อยตัวเองเมื่อยอย่างมัน
ก็จะบอกว่าจะให้คนเฮ็ดเวียดนำพอเพิ่นบ่อยากให้มันเฮ็ดเวียดเนี่ยนะ
คือสิซื้อยาตุยให้พวกกินอีกเดือนนี้เนี่ย พวกจอยลาย
หาเผื่อยางนะคะแนน
ตัวจะได้มันลดทุนอยู่ได้นะ
โอ้โหนี่แหละอยาก
เอาจนตื่นสะเทือนเนาะ
เขาก็เหมือนเลยบุกู
เมื่อบ่เฮ็ดเวียกเมื่ออีช่างวะ
เพิ่นมือหนึงสองมือสามมือเพิ่นเลี้ยงดูเพิ่นเมื่อยบ่เนี่ยมันอยู่นี่มันสิซำได้
ต้องเฮ็ดเวียดที่ห้องเดียว
ชอบอ่ะ
ยังบ่ทันเว้าสุด เป็นตับ เป็นตับหาเงินปัวตัวเองหาเงินเลี้ยงลูก เงินผัวไหนผัวกุ้งผัวพ่อแหลกมันว่ะ ปัวตับบ่แม่นของง่ายเด้อเด้อยากล่องหนึ่งสี่ห้าล้าน นูเล็ก เออ
จักคนล่ะ ลูกมันจักคน
เป็นตับบ่ได้ปัวง่ายๆ มันเที่ยวปัวมันเองนี่มันว่าคันว่า ปัวอยู่อัตตปือมันแพงหลายสิเมือกวดอยู่เซคันเขาว่าให้ปัวมัน
น้องหายาให้เพิ่นน่ะ
ก็สิเมือหาเวียกอยู่ปากเซเฮ็ด
อยู่เชียงขวาง
มันน่ะมันหมดไปสามปลายล้านแล้วปัวมัน